นิทานเรื่องสะใภ้ขี้อิจฉา นานมาแล้ว มีเศรษฐีผู้หนึ่ง มีลูกชายอยู่สองคน และลูกชายทั้งสองก็แต่งงานหมดแล้ว แต่หลังจากแต่งงาน ลูกชายทั้งสองก็ไม่ได้แยกบ้าน ยังคงอยู่ในบ้านของพ่อแม่ ซึ่งใหญ่โตและกว้างขวาง อีกทั้งพ่อแม่ก็ยังไม่ได้แบ่งสมบัติให้กับลูกๆทั้งสอง ดังนั้นลูกชายและลูกสะใภ้จึงยังคงอยู่ในบ้านหลังใหญ่กับพ่อแม่สามี ต่อหน้าปู่ย่า สะใภ้ทั้งสองก็เป็นคนดีแสนดี แต่พอลับหลังต่างก็อยากเป็นสะใภ้รัก เพื่อหวังจะได้สมบัติมากกว่าคนอื่น แต่สะใภ้เล็กก็ไม่เคยทันเล่ห์เหลี่ยมสะใภ้ใหญ่ สะใภ้ใหญ่นั้นเล่ห์เหลี่ยมจัดประจบประแจงเก่งเป็นที่หนึ่ง วันหนึ่งสะใภ้เล็กอยากจะทอผ้าไหมสวยๆให้กับแม่ย่า นางจึงตั้งใจทออย่างเต็มที่ เพื่อให้ออกมาสวยที่สุด ฝ่ายสะใภ้ใหญ่เมื่อเห็นสะใภ้เล็กนั่งทอผ้าทั้งวัน นางก็หัวเราะเยาะ <laughs> นี่หล่อน หล่อนจะมาเสียเวลานั่งทอผ้าให้เมื่อยตุ้มทำไมยะ ดูอย่างฉันนี่สิ แค่นำเงินไปซื้อที่ตลาดก็ได้ผ้าสวยๆมาแล้ว สะใภ้เล็กแอบถอนหายใจเบาๆ แล้วก็ทอผ้าต่อจนเสร็จ สองวันต่อจากนั้น ทั้งสองก็ได้นำผ้าที่ทอได้ ไปมอบให้พ่อกับแม่สามี ขณะที่ท่านทั้งสองนั่งพูดคุยกันอยู่ที่ระเบียงบ้าน เมื่อไปถึงสะใภ้เล็กก็ได้นั่งลงและคลานเข่าเข้าไปหาแม่ย่าที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วยื่นผ้าไหมทอมือ ลวดลายสวยงามให้กับแม่ย่า ผ้าไหมทอมือจ้ะแม่ ฉันทอเองกับมือเลยนะจ๊ะ ตั้งใจจะทำให้แม่โดยเฉพาะเลยจ้ะ แม่ย่าเห็นดังนั้นก็รับไว้ แล้วพินิจพิจารณาลวดลายที่ปราณีตสวยงาม จึงได้เอ่ยชมเชยสะใภ้เล็กด้วยความจริงใจ ทอได้สวยงามมากทีเดียว ขอบใจมากนะ ต่อมาสะใภ้ใหญ่ก็คลานเข่าเข้าไปหาพ่อปู่ และยื่นผ้าขาวม้าให้ พ่อจ๊ะ ฉันก็มีผ้าขาวม้าสวยๆมาฝากพ่อด้วย นี่ไง ฉันทอเองกับมือเลยนะจ๊ะ พ่อปู่ก็รับไว้ และชมเชยนางว่า นางทอได้สวย ฝีมือดีทีเดียว ทำให้สะใภ้ใหญ่ปลาบปลื้มเป็นที่สุด ที่หลอกคนแก่ได้ เพราะความจริงมันคือผ้าไหมเทียมที่นางไปซื้อมาจากตลาด ไม่ใช่ไหมแท้แต่อย่างใด แต่นางลืมไปว่า พ่อปู่แม่ย่านั้นเกิดก่อนนาง แค่สัมผัสเนื้อผ้าก็รู้ว่าของแท้หรือของเทียม เพียงแต่ทั้งสองนั้นไม่พูดเท่านั้น วันนี้สองคนได้คะแนนเท่ากัน และได้กำไลนาคมาคนละหนึ่งอันเป็นรางวัล สามีทั้งสองรู้ว่าเมียของพวกเขานั้นเอาแต่ชิงดีชิงเด่นกัน ก็ได้แต่ห้ามปราม แต่นางก็ไม่ฟังยังคงจ้องเอาชนะกันอยู่ร่ำไป และเนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่ เวลาทำอาหารจึงต้องทำครั้งละมากๆ เพื่อให้ได้กินอิ่มกันทั้งบ้าน และสะใภ้ทั้งสองก็ต้องช่วยกันทำอาหารทุกวัน วันหนึ่ง พ่อปู่ก็ได้กินข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆ จึงได้พูดขึ้นว่า วันนี้ข้าวนุ่มอร่อยดีนะ ใครเป็นคนหุงล่ะ ฉันเองจ้ะ เป็นคนหุง อร่อยไหมจ๊ะพ่อ อร่อย แต่รู้สึกว่าจะมีกลิ่นไหม้ไปหน่อยนะ ก็สะใภ้เล็กนะสิจ๊ะ สุมไฟมากเกินไป จนข้าวไหม้เลย สะใภ้ใหญ่โยนความผิดให้สะใภ้เล็ก ที่ไม่รู้อะไรด้วยเลย จากนั้นแม่ย่าก็ซดน้ำแกงแล้วบอกว่า น้ำแกงนี้เข้มข้นอร่อยดีนะ ใครเป็นคนทำล่ะ ฉันเองจ้ะแม่ สะใภ้เล็กไม่ช่วยอะไรเลย แม่ย่าชิมเป็นครั้งที่สองแล้วบอกว่า เข้มข้น แต่เค็มไปหน่อยนะ ก็สะใภ้เล็กนะสิจ้ะแม่ ฉันบอกให้ใส่นิดเดียว นางก็ใส่ซะเยอะเลย พ่อปู่แม่ย่ามองหน้ากัน รู้ดีว่า ที่สะใภ้พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหก เพราะนางเป็นคนสั่งให้สะใภ้เล็กไปทำธุระต่างหมู่บ้าน จนป่านนี้นางก็ยังไม่กลับเลย แต่ทั้งสองก็ไม่พูดอะไร สองเดือนต่อมาสะใภ้เล็กก็เกิดการตั้งครรภ์ พ่อกับแม่ก็เอาอกเอาใจ ด้วยอยากอุ้มหลานมานานแล้ว ทำให้สะใภ้ใหญ่ไม่พอใจ ตนเองแต่งงานก่อน แต่ก็ไม่ตั้งท้องเสียที หล่อนจึงอิจฉาสะใภ้เล็ก ที่ตอนนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลย อาหารการกินแม่ย่าก็ให้บ่าวไพร่ทำให้โดยเฉพาะ ไม่รวมกับของคนในบ้าน ซึ่งแม่ย่าก็ลงไปคุมด้วยตัวเอง เร่งมือหน่อยนะนางบุ้ง หลานข้าหิวแล้ว แม่ย่าเร่งแม่ครัวที่ทำอาหารให้สะใภ้เล็ก ตอนนั้นสะใภ้ใหญ่ก็จับตาดูอยู่ เพื่อรอโอกาสใส่สมุนไพรพิษลงไปในอาหารให้สะใภ้เล็กกิน สมุนไพรพิษนี้นางได้มาจากหมอบ้านแก่ๆคนหนึ่ง บอกว่ามันสามารถทำให้เด็กทารกในครรภ์พิการได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วนางก็ได้โอกาสนั้นจริงๆ เมื่อพ่อปู่เรียกหาแม่ย่าเพื่อจะขอหมากเคี้ยว แม่ย่าจึงรีบออกจากครัวไป หาหมากพลูให้สามีได้กิน สะใภ้ใหญ่รีบออกจากที่ซ่อน ตรงเข้าไปในครัว บอกกับแม่ครัวว่า แม่ย่าให้มานำสำรับอาหารไปให้สะใภ้เล็ก แม่ครัวคนซื่อก็เชื่อตามนั้น จึงยกสำรับมาวางไว้บนโต๊ะภายในครัว แล้วก็ไปตักข้าวสวยร้อนๆ จังหวะนี้นี่เอง สะใภ้ใหญ่ก็โรยผงสมุนไพรพิษใส่ในอาหารสำรับนั้น เมื่อแม่ครัวยกจานข้าวร้อนๆมาวาง นางก็รีบยกออกจากครัวไปทันที ไม่นานต่อมาลูกสาวแม่ครัว ซึ่งยังเป็นวัยรุ่น แล้วนางก็ยังเป็นคนสนิทของสะใภ้เล็กก็เข้ามาในครัว เมื่อรู้ว่าสะใภ้ใหญ่เป็นคนยกสำรับไปให้สะใภ้เล็ก เธอก็รีบวิ่งออกจากครัวไปทันที เด็กสาวรู้ดีว่าสะใภ้ใหญ่จ้องจะทำร้ายสะใภ้น้อยของเธอ เพราะเธอแอบเห็นนางคุยกับหมอยาเจ้าเล่ห์ที่ท่าน้ำเมื่อหลายวันก่อน และเชื่อว่านางจะต้องวางยาพิษให้กับนายหญิง ซึ่งเป็นนายเล็กของเธออย่างแน่นอน เมื่อเด็กสาววิ่งไปถึงก็พบกับสะใภ้เล็กกำลังตักอาหารเข้าปาก เธอไม่รอช้ารีบกระโจนล้มตัวลงไปบนสำรับ จานอาหารบนโต๊ะนั้นทันที กับข้าวและอาหารหกเทกระจาดไม่สามารถกินได้ต่อ สะใภ้เล็กตกใจมากจนช้อนในมือของเธอร่วงลงพื้น นี่นางหนูเล็ก แกวิ่งภาษาอะไรฮะ ดูสิ อาหารของสะใภ้เล็กหกหมดแล้ว สะใภ้ใหญ่ดุหนูเล็ก เด็กสาวลูกแม่ครัว ที่ปกป้องนายหญิงของเธอจากคนชั่ว แถมยังตบหน้าหนูเล็กไปหลายฉาก แล้วก็ลุกหนีไปด้วยความหงุดหงิด สะใภ้เล็กรู้ดีว่า เด็กสาวหวังดีกับเธอ เธอจึงไม่โกรธ ยิ่งเมื่อรู้ความจริงก็ยิ่งรักหนูเล็กที่ปกป้องเธอจากคนชั่วนั้น ซึ่งหลังจากวันนั้นหนูเล็กก็ไม่ยอมให้นายหญิงของเธอคลาดสายตาอีกเลย หนึ่งเดือนต่อมาสะใภ้ใหญ่ก็ได้ตั้งครรภ์เช่นกัน คราวนี้พ่อแม่สามีก็เอาใจไม่แพ้สะใภ้เล็ก และหลายเดือนต่อจากนั้น ทั้งสองก็เริ่มท้องโตอุ้ยอ้ายใกล้คลอดเต็มที และเมื่อครบกำหนดคลอด ทั้งสองก็ดันเจ็บท้องคลอดพร้อมกัน ทั้งที่สะใภ้เล็กควรคลอดก่อน ในคืนนั้นหมอตำแย ซึ่งเป็นแม่หมอในหมู่บ้าน ก็เป็นคนมาทำคลอด ให้กับทั้งสอง แต่แล้วก็มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้น เมื่อลูกชายของสะใภ้ใหญ่นั้นเกิดแขนขาพิการ แขนขาลีบ แต่ลูกชายของสะใภ้เล็กสมบูรณ์ทุกอย่าง หมอตำแยจึงได้สับเปลี่ยนทารกน้อย เพื่อหวังว่าอนาคตจะเอาไว้ต่อรองรีดเงินกับสะใภ้ใหญ่ ผู้มีแต่ความโลภ ซึ่งนางก็ยอมตกลง และห้ามหมอตำแยแพร่งพรายเรื่องนี้เด็ดขาด แล้วหมอตำแยก็ได้เงินใช้ตลอด เมื่อทั้งสองตกลงกันได้ ทุกอย่างก็ราบรื่น นางยอมรับเลี้ยงลูกคนอื่น แทนลูกตัวเองที่พิการ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเอง และความลับนี้ก็มีเพียงหมอตำแยเท่านั้นที่รู้ หนูเล็กคนสนิทของสะใภ้เล็กนั้น ไม่เชื่อว่าทารกพิการจะเป็นลูกของนายหญิงของเธอ และเมื่อพ่อปู่ แม่ย่า รู้ว่าลูกชายของเธอนั้นพิการ ก็หันไปเห่อลูกของสะใภ้ใหญ่ ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ โดยไม่สนใจลูกของสะใภ้เล็กเลย เธอจำต้องเลี้ยงลูกที่พิการอย่างน่าเวทนา ระหว่างนี้หมอตำแยก็มาที่บ้านสะใภ้ใหญ่เป็นประจำ จนบางครั้งเธอต้องไล่กลับไป นั่นก็เพื่อมาขอเงินนั่นเอง ขอมากเกินไปจนนางไม่มีและไม่อยากให้ และตอนนี้นางก็เริ่มทนไม่ไหว อยากกำจัดหมอตำแยทิ้งเสีย เพื่อไม่ให้เปิดเผยความลับเรื่องลูกของนาง วันหนึ่ง นางก็ได้เรียกหมอตำแยมาเลี้ยงอาหาร บอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษที่นางทำเองกับมือ หมอตำแยผู้แก่ชราก็ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของสะใภ้ใหญ่ จึงกินอาหารที่มียาพิษเข้าไป ไม่นานนางก็ล้มลงกับพื้น น้ำลายฟูมปาก จังหวะนั้นทุกคนในบ้านได้ยินเสียงจานชามหล่นแตกก็วิ่งมาที่ห้องของสะใภ้ใหญ่ ทั้งพ่อปู่ แม่ย่า สะใภ้เล็ก ที่อุ้มลูกพิการมาดู ตอนนั้นทุกคนได้ยินเต็มสองหู ว่าลูกที่แท้จริงของนางก็คือเด็กน้อยที่แขนขาลีบพิการคนนั้นต่างหาก หมอตำแยชี้นิ้วไปที่เด็กน้อยที่สะใภ้เล็กอุ้มไว้ในอ้อมแขน ทุกคนตกตะลึง ส่วนสะใภ้ใหญ่กรีดลั่น บอกว่าไม่จริง ไม่จริง แล้วก็วิ่งไปที่ท่าน้ำ แล้วเธอก็พลัดตกน้ำเสียชีวิต ส่วนหมอตำแยมีคนช่วยชีวิตไว้ทัน นางจึงรอดชีวิตมาได้ และขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป และยังยอมเป็นทาสรับใช้สะใภ้เล็กไปตลอดชีวิต ต่อมาปู่ย่าก็ไม่ได้รังเกียจหลานพิการ เขารักเท่าๆกัน เช่นเดียวกับสะใภ้เล็กที่รักเด็กน้อยและเลี้ยงดูเหมือนลูก ไม่ให้มีปมด้อย เด็กน้อยทั้งสองจึงเติบโตอย่างมีความสุข ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของพ่อแม่และปู่ย่า เรื่องของสะใภ้ขี้อิจฉาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ